ครับ เบาไปอ่ะเบาไปแรงยังเบาไปอ่ะมันไม่พอให้นางเอกผมขึ้นมา ขอทีได้ไหมครับขอเสียงตบมือน้องเสียงกรี๊ดให้กับน้องกรีนหน่อยครับ
ขอบคุณหน้ามามากเลยนะคะ อยู่จนจบ2เพลงเลยเนาะ มางั้นเรามาต่อกันดีกว่า ขอบคุณพี่แม็กซ์มากค่ะ ทุกคนน่าจะรู้จักเพลงนี้ เราก็รับประทานอาหารตอนนี้ก็จะเป็น รับประทานผลไม้แล้วเนาะ เริ่มย่อยแล้วเนาะ เพราะเดี๋ยวเพลงที่2เนี่ยจะลงไปหาเนาะ
ก็เคยดูถูกคนรักกัน ได้แค่มองคนเหล่านั้น ยิ่งเห็นแล้วฉันไม่เข้าใจ ไม่มีเหตุผล ที่ชัดเจน อะไรมันดีไม่ดี ที่เคยมองเห็น ก็แบบนี้ รักแล้วสุขอย่างนั้นรักแล้วเจ็บอย่างนี้แล้วยังไง รักแท้รักคืออะไรตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งก็ดูสวยดีรักที่นามสกุลรักยี่ห้อรถยนต์รักเพราะว่าไม่จนมีสตังค์ให้จ่ายรักแท้ต้องทำอะไรต้องเดินห้างกันกุ๊กกิ๊กซึ่งกันและกันไม่สนสายตาใคร ซึ่งฉันไม่เข้าใจไม่ขอรักใครละกัน เมื่อเธอ สนใจ ก็ชวนเราให้เรารักกัน ฉันแค่ขอ ให้บอกฉัน ว่ารักแท้นั้นคืออะไร ไม่มีเหตุผล ที่ชัดเจน ทำไมเราควรรักกัน ก็ฟังดูแล้วมันสร้างสรรค์ ฉันก็อยากจะรู้ฉันก็อยากจะรักดูสักที ร้องได้ปะรักแท้นั้นคืออะไร ตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งก็ดูสวยดีรักที่นามสกุลรักยี่ห้อรถยนต์รักเพราะว่าไม่จนมีสตังค์ให้จ่ายรักแท้ต้องทำอะไรต้องเดินห้างกันกุ๊กกิ๊กซึ่งกันและกันไม่สนสายตาใคร ซึ่งฉันไม่เข้าใจ ไม่ขอรักใครละกัน เอาขอดูมือสูงๆได้ไหมคะ เอาบอกไปทางซ้ายและทางขวาอ่ะมา น่ารักมาก พร้อมกันอีกสักรอบได้ไหมขอท่อนนี้ รักแท้นะ รักแท้นั้นคืออะไรตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งก็ดูสวยดีรักที่นามสกุลรักยี่ห้อรถยนต์รักเพราะว่าไม่จนมีสตังค์ให้จ่ายรักแท้ต้องทำอะไรต้องเดินห้างกันกุ๊กกิ๊กซึ่งกันและกันไม่สนสายตาใคร ซึ่งฉันไม่เข้าใจ ไม่ขอรักใครละกัน ชาชาดีดาดีดาดีดาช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 าดีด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 า ชาชาดีดา ดีดาดาดาดีดา ดา ชาชาดีดาดีดาดีดาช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 าดีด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 า ชาชาดีดา ดีดาดาดาดีดา ดา ขอเสียงปรบมือให้หน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ กินสามารถเดินไปข้างหน้าได้ใช่ไหมคะมันจะดีเลยไหมไม่เนาะ อ่ะงั้นเราจัดใหม่สักเพลงเลยค่ะเมื่อกี้เป็นเพลงน่ารักน่ารักใสๆรักแท้ยังไงแต่อันนี้เพลงต่อไปกินว่าเป็นเพลงหากินของกินเองทุกคนก็น่าจะร้องได้แล้วก็น่าจะรู้จักและก็พร้อมที่จะลุกขึ้นมาเต้นกับกินนะคะเพราะว่าบนโต๊ะไม่มีอะไรแล้วตอนนี้เนาะงั้นเราก็มาพร้อมย่อยกันใช่ไหมคะ เดินไปโต๊ะไหนให้ความร่วมมือด้วยเนาะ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  มาใช่ไหมได้ จะเดินไปหาเลย ทุกคนต้องร้องเพลงนี้ได้แน่นอน เห็นไหมเห็นไหม มันเป็นเพลงหากินของกินเองเซิร์ชเลยใช่ไหมโอ้โห เอาขอเสียงดังให้เพลงนี้หน่อยได้ไหมคะ ดังอีกนิดนึงได้ไหมอ่ะเออ มา เฮ้ยเออ เออเออ ร้องได้เปล่าได้อยู่แล้ว ร้องไม่ได้ช่วยเต้น แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหนจริตมากไปก็มันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแค่ฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหมจนเธอมาขอเบอร์โทรของทางแล้วก็ ก็บอกกันเลยที่ว่าให้รีบโทรเต้นไหวมาเฮ้เฮ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอร้องได้ด้วยเหรอ โอ้โห สุดยอดค่ะ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากว่าไงนะ โอ้โห ยอมจำนนสุดยอด แล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้าตอนนี้ป่ะฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธออันแรกเบอร์โทร โอ้โอ้ ใจคนข้างไม่หูจนเธอรอเสียพอมีมือดีโชว์ไป รักแท้ของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจอย่างนี้ไว้ก่อนนะดีเท่านี้ได้ปะ อ่ะ พออื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ อ้าวแต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าก่อนรับผ่านตอนนี้ต้องสวัสดีกันค่ะสวัสดีค่ะท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะได้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ร้องไม่ได้ด้วย อ้าวไม่เป็นไร โอ้โอ้โอ้ เอางั้นขอมือตอนนี้หน่อย เอ๊ะเอ๊ะ ทำไมมีลุกแค่เต้นคนเดียวล่ะ ท่อนนี้ขอลุกพร้อมกันเลยได้ไหมล่ะคะมันจะมีท่าของเขาอยู่ จะมีท่าของเขาอยู่ มาเรามาพร้อมกันท่อนนี้ดีกว่ามา เบอร์โทรจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจท่อนนี้แหละท่อนนี้แหละมาเรามากระชับหน้าอกกันดีกว่ามา ฉันกำลังเข้าสู่ รับฝากหัวใจ มา ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะได้เก็บรักไม่ต้องเกี่ยงกันไม่ต้องเกี่ยงกันยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้าหน้าตาอย่างนี้ต้องเต้นเก่งแน่เลยไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร ขอท่อนสุดท้ายได้ไหมคะขอแบบไม่ขายหน้าได้ไหมคะเอาเบอร์โทร ใจ แต่เบอร์นี้ไม่ค่อยยินเสียงใจบอกว่าพร้อมกัน โอ้โอ้โอ้ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะได้เก็บรักษา ยอมหล่นเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะน่ารักมากเลยสุดยอด เยี่ยมมากเยี่ยมมากพี่สุดยอด โอ้โห ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ